สวัสดีครับ EP นี้จะมาคุยกันเรื่อง 10 ความจริงที่คนทำงานทุกคนจะต้องรู้เกี่ยวกับงาน เพื่อนร่วมงาน แล้วก็สิ่งที่เรียกว่าที่ทำงาน ไม่ว่ารู้แล้วจะชอบหรือไม่ก็ตามนะครับ ในโลกของการทำงานไม่มีอะไรที่สำคัญสำหรับความสำเร็จ ความก้าวหน้า และก็ความสุขของเรา มากไปกว่าการที่เราเข้าใจความเป็นจริงของสถานที่ แล้วก็สิ่งแวดล้อมที่เราใช้เวลาส่วนใหญ่ของชีวิตเราไปกับมันนะครับ การรู้ซึ้งแล้วก็เข้าใจความจริงบางอย่างเกี่ยวกับคำว่างาน เพื่อนร่วมงาน แล้วก็สถานที่ทำงาน จะช่วยให้คุณสามารถได้ชีวิตที่ยอดเยี่ยม สร้างความสำเร็จในเส้นทางอาชีพของคุณได้อย่างทรงพลัง มากกว่าคนที่ไม่เคยสนใจและก็ไม่เคยเข้าใจเรื่องพวกนี้เลยนะครับ เรามาเรียนรู้แล้วก็ทำความเข้าใจกับความจริงเหล่านี้ ที่ไม่ว่าคุณจะชอบมันหรือว่าไม่ชอบมัน คุณก็ต้องเจอกับมัน เพื่อเตรียมความพร้อมแล้วก็พัฒนาตัวเองให้สำเร็จในงาน และก็มีความสุขในชีวิตกันนะครับ ความจริงบางข้อที่จะพูดถึงต่อไปนี้อาจจะทำให้คุณรู้สึกแปลกใจ ผิดคาด หรือไม่ก็กระอักกระอ่วนใจเป็นอย่างมากนะครับ มันอาจจะขัดกับความคิด ขัดกับนิสัย และก็สิ่งที่คุณเคยได้ยินได้ฟังมา และขัดกับสิ่งที่คุณทำมาบางอย่างโดยตลอดนะครับ แต่ว่าลองพิจารณาดูสักครั้งว่ามันสามารถนำไปใช้กับชีวิตการทำงานของคุณในเรื่องใดได้บ้างนะครับ คุณผู้ฟังท่านใดที่ฟังคลิปนี้หรือว่าคลิปอื่นๆทุกคลิปในช่อง Unlimited Mindset จิตไม่จำกัดนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าคลิปไหนมีประโยชน์แล้วก็คุณชอบ และอยากที่จะอ่านทวนซ้ำเนื้อหาของคลิปในรูปแบบของ e-book หรือว่าของไฟล์ PDF นะครับ ก็สามารถที่จะบอกความต้องการขอรับไฟล์ PDF ไปอ่านได้ฟรีโดยไม่มีเงื่อนไขนะครับ จะขอ EP ใดก็ได้นะครับ สูงสุดได้ท่านละ 3 EP หรือว่าถ้าอยากจะอ่านสคริปต์ของคลิปทุกคลิปให้ครบถ้วนนะครับ ก็สามารถที่จะฟังวิธีการได้จากตอนท้ายสุดของคลิปนี้ หรือว่าจะอ่านจากคำอธิบายคลิปด้านล่างเลยก็ได้นะครับ 10 ความจริงที่คนทำงานทุกคนต้องรู้เกี่ยวกับงาน เกี่ยวกับเพื่อนร่วมงาน และเกี่ยวกับที่ทำงาน ไม่ว่าคุณจะชอบหรือไม่ก็ตาม มีอะไรบ้างเรามาฟังกันครับ ความจริงข้อที่ 1 เจ้านายของคุณไม่ใช่เพื่อนของคุณแบบมิติเดียวเมื่อคุณอยู่ในที่ทำงาน ไม่ว่าคุณจะสนิทกันแค่ไหน ก็ให้เรียนรู้ที่จะมีขอบเขตทางการทำงานนะครับ การทำงานในที่ทำงานนั้นมีความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนระหว่างเพื่อนร่วมงานและก็เจ้านายนะครับ หากคุณรู้สึกว่าเจ้านายของคุณเหมือนเพื่อน สิ่งที่ต้องระวังก็คือการตั้งขอบเขตที่ชัดเจนเอาไว้เพื่อรักษาความเป็นมืออาชีพ การมีการสนิทสนมกับเจ้านายนั้น อาจจะทำให้เกิดความสับสนระหว่างหน้าที่การงานและก็ความเป็นส่วนตัว โดยที่คุณไม่รู้ตัว การพูดคุยเรื่องงานและก็เรื่องส่วนตัวอาจจะฟังดูเหมือนเป็นเรื่องง่าย ถ้าคุณคิดว่าคุณเป็นเพื่อนกับเจ้านาย แต่การรักษาความเป็นมืออาชีพจะช่วยให้คุณไม่ต้องเจอกับปัญหาที่เกิดจากการหลงลืมขอบเขตหรือว่าล้ำเส้นโดยที่ไม่จำเป็นและก็ไม่ทันคิดนะครับ จงระวังและก็ตั้งขอบเขตให้ชัดเจนเสมอ เมื่อทำงานกับเจ้านายที่คุณคิดว่าสนิทกันเป็นส่วนตัว นอกจากนี้ความสัมพันธ์ที่ไม่เป็นทางการกับเจ้านาย อาจจะทำให้คุณเสียเปรียบในการตัดสินใจทางการงาน หรือว่าส่งผลต่อความน่าเชื่อถือของคุณในสายตาของเพื่อนร่วมงานคนอื่นๆ รวมทั้งเจ้านายที่คุณคิดว่าเป็นเพื่อน เขาก็อาจจะตัดสินใจบางอย่างได้อย่างลำบากใจ และก็อาจจะถูกบางคนในที่ทำงาน ไม่ว่าจะเป็นระดับไหน มองว่าเขาลำเอียง เข้าข้าง หรือว่าช่วยเหลือคุณมากเกินไป แม้ว่าเขาจะตัดสินเรื่องต่างๆ อย่างยุติธรรม ตามความสามารถ ความทุ่มเท แล้วก็คุณภาพงานจริงๆของคุณนะครับ การรักษาขอบเขตที่ชัดเจน แล้วก็มีความเป็นมืออาชีพ จะช่วยให้คุณและเจ้านายที่คุณคิดว่าเป็นเพื่อน สามารถสร้างความน่าเชื่อถือและความนับถือจากทุกฝ่ายได้มากขึ้นนะครับ ความจริงข้อที่ 2 กำแพงมีหู ระวังให้มากว่าคุณจะไว้ใจใครในที่ทำงาน หูที่ฟังคุณอาจจะกลายเป็นปากที่เล่าเรื่องของคุณ การพูดคุยในที่ทำงานมักจะไม่เป็นเรื่องส่วนตัวเท่าที่คุณคิดนะครับ แม้ว่าคุณจะคิดว่าคุณพูดกันเป็นการส่วนตัวก็ตาม การเล่าเรื่องส่วนตัวหรือว่าความลับของคุณกับเพื่อนร่วมงาน อาจจะถูกนำไปใช้ในทางที่ไม่ดีได้ จงเลือกคนที่คุณไว้ใจและก็รู้จักดีจริงๆ อย่างระมัดระวัง หากต้องการพูดคุยเรื่องที่เป็นความลับ การระวังคำพูดและก็เลือกสภาพแวดล้อมในการพูด มันจะช่วยปกป้องข้อมูลส่วนตัวของคุณ จากการถูกเผยแพร่ออกไปในทางที่ไม่ถูกต้อง ไม่ว่าจะโดยเจตนาหรือว่าเกิดจากการตีความผิดไปอย่างไม่ตั้งใจก็ตามนะครับ การที่คุณไว้วางใจเพื่อนร่วมงานบางคน อาจจะเป็นเรื่องที่ทำให้คุณรู้สึกดี เหมือนกับคุณมีเพื่อน มี connection และคุณเป็นคนเปิดเผยจริงใจ แต่คุณก็ไม่ควรลืมว่ามีความเสี่ยงที่ข้อมูลที่คุณบอกไป อาจจะถูกเผยแพร่ไปถึงคนอื่นๆ ที่ไม่ควรจะรู้เรื่องนั้น ดังนั้นการเก็บความลับและข้อมูลส่วนตัวเอาไว้กับตัวเอง จะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุด ในสภาพแวดล้อมการทำงานที่มีความซับซ้อนของผู้คนจำนวนมากนะครับ ความจริงข้อที่ 3 นายจ้างของคุณสนใจผลลัพธ์ของงานที่คุณทำให้พวกเขา วิธีที่คุณทำงานให้สำเร็จนั้นขึ้นอยู่กับคุณ ไม่มีข้อแก้ตัว จงอย่าแก้ตัว ในการทำงานนายจ้างของคุณจะสนใจเพียงแค่ผลลัพธ์ที่ได้จากงานที่คุณทำ วิธีการที่คุณใช้ในการทำงานให้สำเร็จนั้น เป็นความรับผิดชอบของคุณเอง การตั้งเป้าหมายแล้วก็วิธีการทำงานที่มีประสิทธิภาพ จะช่วยให้คุณสามารถส่งมอบงานที่ดีได้นะครับ การวางแผนอย่างรอบคอบ การจัดการเวลาที่ดี แล้วก็การแก้ไขปัญหาอย่างรวดเร็ว จะทำให้งานของคุณสำเร็จได้ตามที่นายจ้างคาดหวัง คุณต้องมีความรับผิดชอบ และมีความสามารถในการจัดการกับอุปสรรคที่เกิดขึ้นระหว่างการทำงานด้วยตัวคุณเอง หากคุณมีข้อแก้ตัวหรือว่าข้ออ้างในงานที่ไม่ได้ผลดี สิ่งนี้อาจจะส่งผลให้คุณสูญเสียความเชื่อถือจากนายจ้าง แล้วก็อาจจะถูกพิจารณาในทางไม่ดีในการประเมินผลงานนะครับ ดังนั้นจงยึดมั่นในเป้าหมายอย่างชัดเจน แล้วก็สร้างผลลัพธ์ที่ทรงประสิทธิภาพเสมอ เพื่อสร้างความน่าเชื่อถือและความสำเร็จในหน้าที่การงานของคุณนะครับ ความจริงข้อที่ 4 ในทุกที่ทำงานมักจะมีคนคนหนึ่ง หรือคนกลุ่มหนึ่งที่คอยรายงานเจ้านายเสมอ บางครั้งการรายงานนั้นไม่ได้จำกัดแค่เรื่องงานของคุณ จงระวัง ในที่ทำงานมักจะมีใครสักคนหนึ่ง หรือว่ากลุ่มคนสักกลุ่ม ที่คอยรายงานสถานการณ์ในออฟฟิศและงานที่เกี่ยวข้องกับคุณ ให้เจ้านายฟัง ซึ่งบางครั้งอาจจะเป็นเรื่องที่เกินกว่าหน้าที่การงาน สิ่งนี้เป็นเรื่องที่คุณต้องระวังให้มาก การที่คุณพูดหรือว่าทำอะไรในที่ทำงาน อาจจะถูกนำไปรายงานต่อได้โดยที่คุณเองไม่รู้ตัวนะครับ พวกเขาอาจจะมีเจตนาดีหรือว่าไม่ได้คิดอะไรในทางเสียหาย แต่เพียงแค่ตีความหมายหรือคำพูดหรือว่าการกระทำของคุณผิดไปจากความตั้งใจของคุณแต่แรกก็เป็นได้ ดังนั้นจงระมัดระวังการกระทำและคำพูดของคุณในที่ทำงานอยู่เสมอนะครับ เพื่อปกป้องตัวเองจากการถูกนำไปรายงานหรือว่าตีความในทางที่ไม่ดีนะครับ การระวังและก็มีสติในการพูดคุยกับเพื่อนร่วมงาน และสิ่งต่างๆที่คุณทำ จะช่วยลดความเสี่ยงที่คุณจะถูกนำไปกล่าวหาในทางที่เป็นผลเสียกับคุณ นอกจากนี้การมีความสัมพันธ์ที่ดีและก็มีความเป็นมืออาชีพ จะช่วยให้คุณได้รับความเคารพ และลดความเสี่ยงที่คุณจะถูกกล่าวหา หรือแม้แต่ถูกพูดถึงอย่างไม่เป็นธรรมนะครับ ความจริงข้อที่ 5 หากคุณถูกถอนออกจากโปรเจกต์สำคัญ หรือว่ามีคนคอยมาติดตามงานของคุณจนผิดปกติ นั่นอาจจะเป็นสัญญาณว่าคุณไม่เป็นที่ไว้ใจ และมีความเสี่ยงที่อาจจะถูกเลิกจ้าง จงแก้ไขตัวเองทันทีที่รู้สึกแบบนั้นนะครับ การที่คุณถูกถอนออกจากโปรเจกต์สำคัญที่คุณเคยถูกมอบหมายให้ทำหรือว่ามีคนมาคอยติดตามงานของคุณ แบบเจาะลึกละเอียด หรือว่าใกล้ชิดมากผิดปกติ มันอาจจะเป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่า คุณกำลังอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ดีนะครับ การที่บริษัทมีการเปลี่ยนแปลงการจัดการในงานของคุณโดยไม่มีเหตุผลที่ชัดเจน อาจจะเป็นการเตือนว่าคุณอาจจะไม่เป็นที่ไว้วางใจอีกต่อไป หรือว่าอาจจะถึงขั้นต้องเตรียมตัวสำหรับการออกจากบริษัทนะครับ จงใส่ใจในสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัว แล้วก็หาทางปรับปรุงตัวเอง เพื่อให้สามารถอยู่ในตำแหน่งงานได้อย่างมั่นคง การพัฒนาทักษะและการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ วิธีการทำงานใหม่ๆ จะช่วยเพิ่มมูลค่าให้กับตัวคุณ และทำให้คุณมีโอกาสที่ดีกว่า ในการรักษางานที่คุณกำลังทำอยู่ หรือแม้แต่หางานใหม่ถ้าหากจำเป็นนะครับ นอกจากนี้การรักษาความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนร่วมงาน และการมีความเป็นมืออาชีพ ก็จะช่วยเสริมสร้างความเชื่อมั่นในตัวคุณ ทำให้คุณมีโอกาสที่ดีกว่าในการประสบความสำเร็จในงานอาชีพของคุณนะครับ ความจริงข้อที่ 6 รักษาชีวิตส่วนตัวให้ห่างจากเพื่อนร่วมงานมากที่สุด คุณอาจจะถูกเพ่งเล็งหรือว่าสอบสวนเกี่ยวกับความสำเร็จส่วนตัวของคุณโดยที่คุณไม่รู้ตัว การที่คุณเปิดเผยเรื่องส่วนตัวในที่ทำงาน อาจจะทำให้คุณถูกสอบสวนเกี่ยวกับความสำเร็จหรือว่าการทำงานของคุณโดยที่คุณไม่รู้ตัว การรักษาชีวิตส่วนตัวเอาไว้ให้ห่างจากเพื่อนร่วมงานทั่วไป จะช่วยให้คุณไม่ต้องเผชิญกับปัญหาที่เกิดจากการถูกตรวจสอบหรือว่าเพ่งเล็งในทางที่ไม่เป็นประโยชน์กับคุณนะครับ การเลือกเปิดเผยข้อมูลที่เหมาะสม และการรักษาขอบเขตที่ชัดเจน จะช่วยให้คุณสามารถทำงาน และก็ใช้ชีวิตส่วนตัวได้อย่างสบายใจ การที่คุณเลือกที่จะไม่เปิดเผยเรื่องส่วนตัวในที่ทำงาน มันจะช่วยป้องกันการถูกวิพากษ์วิจารณ์หรือว่าถูกกล่าวหาในทางที่ไม่ดี ไม่ว่าจะเกิดจากความตั้งใจหรือว่าความเข้าใจผิดนะครับ นอกจากนี้การรักษาความเป็นมืออาชีพ และมีสติในการพูดคุย และทุกสิ่งที่คุณทำจะช่วยเสริมสร้างความเชื่อมั่นและก็ความน่าเชื่อถือจากเพื่อนร่วมงานและก็เจ้านายของคุณนะครับ ความจริงข้อที่ 7 บางคนในที่ทำงานอาจจะไม่ชอบคุณ อาจจะเป็นเพราะรูปลักษณ์ภายนอก การแต่งกาย การพูดจา นิสัยใจคอ ความสามารถ หรือแม้แต่เหตุผลแปลกๆที่เหลือเชื่อและคุณคาดไม่ถึง จงเปิดใจยอมรับเสมอว่า คุณไม่สามารถเป็นที่ชื่นชอบของคนทุกคนในที่ทำงานได้นะครับ ในที่ทำงานทุกแห่งเป็นไปตามกฎของสังคมมนุษย์ นั่นก็คือมีความหลากหลายของบุคลิก แล้วก็ทัศนคติ บางคนอาจจะไม่ชอบคุณเพราะว่ารูปลักษณ์ของคุณ ไม่ว่าคุณจะดูดีหรือว่าดูแย่ มันก็เป็นต้นเหตุของการไม่ชอบได้ทั้งนั้น การแต่งกาย วิธีการพูดจา ความสามารถในการทำงาน ความสำเร็จในงานหรือว่าความสำเร็จส่วนตัว หรือว่าเหตุผลที่แปลกๆที่คุณคาดไม่ถึง และไม่คิดว่าจะเป็นต้นเหตุให้ใครไม่ชอบคุณได้ แม้แต่คุณสมบัติที่คุณคิดว่าดีที่สุดในตัวคุณ บางครั้งมันก็กลายเป็นจุดที่ทำให้คนบางคนไม่ชอบคุณได้นะครับ นี่คือความจริงที่อาจจะทำให้คุณงงงวย แต่ว่ามันก็เป็นสัจธรรม สิ่งที่คุณต้องยอมรับก็คือ ไม่ใช่ทุกคนจะชอบคุณ การที่คุณยอมรับความจริงข้อนี้ จะช่วยให้คุณสามารถทำงานได้อย่างมีความสุข แล้วก็ไม่รู้สึกกดดันจากความต้องการ หรือว่าความอยากที่จะให้ทุกคนชอบคุณ การที่คุณมุ่งมั่นในการทำงาน แล้วก็รักษาความเป็นมืออาชีพเอาไว้เสมอ จะช่วยให้คุณได้รับความเคารพ และความนับถือจากเพื่อนร่วมงานที่มีคุณภาพเสมอนะครับ การที่คุณเปิดใจและยอมรับความแตกต่างของคนอื่น จะช่วยเสริมสร้างบรรยากาศการทำงานที่ดี และเกิดความร่วมมือกันเป็นทีมนะครับ นอกจากนี้การที่คุณไม่ปล่อยให้ความรู้สึกไม่พอใจ หรือว่าความเกลียดชังมาครอบงำจิตใจ จะช่วยให้คุณสามารถทำงานของคุณได้อย่างมีประสิทธิภาพ และคุณจะมีความสุขเสมอครับ ข้อที่ 8 ใส่ใจในภาษากาย น้ำเสียง จังหวะ และความเร็วในการพูด จากเพื่อนร่วมงานและก็จากเจ้านายของคุณเสมอ เรื่องพวกนี้อาจจะให้เบาะแสที่สำคัญในสิ่งที่พวกเขาไม่ได้พูดออกมาโดยตรงนะครับ ภาษากายและก็น้ำเสียงสามารถบอกได้ดีมากถึงความรู้สึก และทัศนคติที่คนเราไม่ได้พูดออกมาตรงๆนะครับ การใส่ใจในสิ่งเหล่านี้จากเพื่อนร่วมงานและจากเจ้านาย จะช่วยให้คุณเข้าใจสถานการณ์และความรู้สึกของพวกเขาได้ดีมากขึ้น การที่คุณสามารถตีความภาษากายและน้ำเสียงที่คนอื่นพูดกับคุณ จะทำให้คุณสามารถที่จะปรับตัว แล้วก็ตอบสนองได้อย่างถูกต้องเหมาะสมในทุกสถานการณ์ การเรียนรู้และฝึกฝนการอ่านภาษากาย และวิเคราะห์ตีความน้ำเสียง จะช่วยให้คุณสามารถสื่อสารได้อย่างมีประสิทธิภาพ และสามารถที่จะประเมินสถานการณ์ต่างๆ ได้อย่างถูกต้องแม่นยำนะครับ นอกจากนี้การมีเซนส์หรือว่ามีความรู้สึกไวต่อภาษากายและก็น้ำเสียง จะช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ที่ดี และก็สร้างความเข้าใจที่ลึกซึ้งมากขึ้นเป็นพิเศษระหว่างคุณและเพื่อนร่วมงาน รวมไปถึงเจ้านายของคุณด้วยนะครับ การที่คุณสามารถรับรู้และก็ตีความสิ่งที่คนอื่นไม่ได้พูดออกมาโดยตรง จะช่วยให้คุณสามารถตัดสินใจเรื่องต่างๆ และทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ ความจริงข้อที่ 9 สิ่งที่แน่นอนที่สุดในที่ทำงานก็คือ จะมีเพื่อนร่วมงานบางคนที่ยอดเยี่ยมที่ทำงานได้ดีและได้รับการยอมรับ อย่าให้ความรู้สึกอิจฉาหรือความรู้สึกด้อยในตัวเองเกิดขึ้นในตัวคุณนะครับ จงดูว่าพวกเขาทำอะไรที่แตกต่าง และเรียนรู้สิ่งที่ดีจากพวกเขา คุณจะเป็นคนที่ดีขึ้น จงเปิดใจเรียนรู้จากคนอื่นนะครับ ในที่ทำงานจะมีคนที่ทำงานได้ดี และได้รับการยอมรับอยู่เสมอ อาจจะมีคนเดียวหรือว่ามีหลายคน อาจจะเกี่ยวข้องโดยตรงกับคุณ หรือว่าอยู่ในส่วนหรือว่าแผนกหรือฝ่ายที่ห่างออกไป แทนที่คุณจะรู้สึกอิจฉาหรือคิดว่าทำไมเราด้อยกว่าเขา คุณควรมองดูว่าพวกเขาทำอะไรที่แตกต่าง หรือว่าโดดเด่นจึงเป็นที่ยอมรับ แล้วก็เรียนรู้จากพวกเขา การเปิดใจเรียนรู้และพัฒนาตัวเองจากคนที่มีความสามารถอย่างเด่นชัด จนเห็นอยู่ว่าเป็นที่ยอมรับ จะทำให้คุณเติบโตและก็เป็นคนที่ดีขึ้นในสายอาชีพของคุณ การที่คุณมีความใฝ่รู้ แล้วก็พร้อมที่จะเรียนรู้จากคนอื่น จะช่วยเสริมสร้างทักษะและความสามารถของคุณ การตั้งเป้าหมายและการทำงานอย่างมุ่งมั่น จะช่วยให้คุณสามารถพัฒนาตัวเอง และก้าวไปข้างหน้าในสายอาชีพของคุณได้ นอกจากนี้การมีทัศนคติที่ดี และการเปิดใจรับฟังความคิดเห็นของคนอื่น จะช่วยเสริมสร้างบรรยากาศในการทำงานที่ดี และเกิดความร่วมมือระหว่างทีม การที่คุณสามารถเรียนรู้แล้วก็พัฒนาตัวเองได้อย่างต่อเนื่อง จะทำให้คุณสามารถเติบโต และก็ประสบความสำเร็จในงานอาชีพของคุณได้นะครับ ความจริงข้อที่ 10 ในขณะที่โดยทั่วไปแล้วในที่ทำงานของคุณ จะชอบให้คุณสร้างสิ่งที่เรียกว่าความสัมพันธ์ที่ดีและมีคุณค่า นั่นเป็นเรื่องปกติ แต่เป้าหมายหลักของคุณก็คือทำงานตามหน้าที่ให้เสร็จสมบูรณ์อย่างเต็มที่แล้วกลับบ้าน อย่าลืมเรื่องนี้ ที่ทำงานควรเป็นสถานที่ที่สร้างความสัมพันธ์ที่ดีและก็มีคุณค่า ความคาดหวังนี้เป็นเรื่องปกติ แต่คุณไม่ควรลืมว่าเป้าหมายหลักของคุณก็คือการทำงานให้เสร็จสมบูรณ์แล้วก็กลับบ้าน การมุ่งมั่นทำงานให้สำเร็จและจัดการเวลาที่ดี จะช่วยให้คุณสามารถรักษาความสมดุลระหว่างการทำงานและก็ชีวิตส่วนตัวของคุณได้อย่างมีประสิทธิภาพ การที่คุณมีความตั้งใจและก็มีความรับผิดชอบในการทำงาน จะช่วยให้คุณได้รับการยอมรับและความเคารพจากเพื่อนร่วมงาน นอกจากนี้การรักษาความสัมพันธ์ที่ดี และการมีทัศนคติที่ดีต่อเพื่อนร่วมงาน จะช่วยสร้างบรรยากาศการทำงานที่ดี และเกิดความร่วมมือระหว่างทีม จงอย่าลืมว่าเป้าหมายหลักของการทำงาน คือการทำหน้าที่ของคุณให้เสร็จสิ้นอย่างสมบูรณ์ และกลับบ้านไปเพื่อพักผ่อน ใช้เวลาอย่างมีคุณค่ากับครอบครัวและคนที่คุณรัก การที่คุณสามารถรักษาความสมดุลระหว่างการทำงานและชีวิตส่วนตัว จะทำให้คุณมีความสุขและประสบความสำเร็จได้ในระยะยาวนะครับ นั่นคือเนื้อหาทั้งหมดนะครับ คุณผู้ฟังท่านใดที่ชื่นชอบเนื้อหาของพอดแคสต์ในช่อง Unlimited Mindset จิตไม่จำกัด แล้วก็อยากที่จะอ่านสคริปต์ที่ใช้ทำคลิปของช่องนี้นะครับ ในรูปแบบของไฟล์ PDF หรือว่า Ebook สามารถที่จะขอ PDF Ebook ได้ฟรีนะครับ โดยแต่ละท่านสามารถที่จะขอสคริปต์ PDF ได้สูงสุด 3 EP ต่อท่านนะครับ จากทั้งหมดที่มีมากกว่า 300 EP แล้วนะครับ ในตอนนี้จะเป็น EP ไหนก็ได้ จะเป็นคลิปสั้นหรือว่าคลิปยาวก็เลือกได้ทุก EP นะครับ โดยแอดไลน์ @unlimitedmindset แล้วก็แจ้งชื่อหรือว่าหมายเลข EP ที่คุณต้องการจะขอสคริปต์ไปอ่านได้เลยนะครับ โดยหมายเลข EP จะอยู่ท้ายชื่อของคลิปแต่ละคลิปนะครับ ผมจะส่งให้คุณแบบฟรีๆ โดยไม่มีเงื่อนไขนะครับ ผ่านทาง LINE แอดแต่ถ้าคุณผู้ฟังอยากที่จะให้กำลังใจแล้วก็สนับสนุนช่องไปพร้อมๆ กับการอ่านสคริปต์ PDF Ebook ของทุก EP ในช่องนี้ให้ครบทุกคลิปนะครับ ก็จะมีอยู่ 2 วิธีนะครับ วิธีแรกสมัครเป็นสมาชิกช่องค่าสมาชิกเดือนละ 100 บาท ก็จะลงไฟล์ PDF ที่เป็นสคริปต์หลังจากที่ลงคลิปแล้ว การเป็นสมาชิกนั้นจะยกเลิกหรือไม่ต่ออายุเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ วิธีที่ 2 ถ้าจะให้กำลังใจช่องแบบเหมารายปี เพื่อที่จะอ่านสคริปต์ PDF แล้วก็ e-book ของคลิปทุกคลิป ก็จะมีเป็นแบบเหมาจ่าย 500 บาทต่อ 1 ปีเต็มนะครับ ทางช่องจะอัปเดตไฟล์ PDF แล้วก็ e-book ให้ทุกครั้งที่ลงคลิปใหม่เช่นกันนะครับ การสมัครสมาชิกรายปี ติดต่อผ่านทาง Line @unlimitedmindset นะครับ แจ้งความต้องการไปแล้วก็ทีมงานจะส่งรายละเอียดไปให้ทราบนะครับ และก็กรุณาอย่าลืมให้กำลังใจช่องด้วยการกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็ร่วมคอมเมนต์ใต้คลิปกันได้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ